สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง One One Do Series วันนี้ไอมีซีรีส์เรื่องใหม่มาสปอยให้ฟังกันแล้วจ้า ซึ่งเรื่องนั้นก็คือ School Trip Join a Group I'm Not Close to หรือสี่จตุรเทพมาทายทัก พร้อมหอบรักมาทักทายนั่นเองจ้า เรื่องราวทุกอย่างเริ่มต้นจากทริปทัศนศึกษาของโรงเรียน ที่คุณครูบังคับให้จับกลุ่มอยู่ด้วยกัน 3-5 คน ซึ่งฮิโอกิไม่มีเพื่อนสนิทอยู่ในห้องนี้เลย บวกกับที่เป็นคนขี้อาย เขาเลยไม่กล้าเข้าไปตีสนิทกับเพื่อนคนอื่นในห้อง และเพราะเหตุนี้เนี่ยล่ะที่ทำให้เขาได้มาอยู่กลุ่มเดียวกับสี่จตุรเทพหนุ่มฮอตประจำโรงเรียน นั่นก็คือฮอตตะหนุ่มร่าเริงสุด friendly โมริซากิหนุ่มเคร่งขรึมสุดเย็นชา นากาซาโตะหนุ่มน่ารักแสนอ่อนหวาน และวาตาราอิหนุ่มสุดหล่อที่ป๊อปที่สุดในกลุ่ม ตอนแรกฮิโอกิคิดว่าสี่จตุรเทพเป็นพวกที่หยิ่งยโสและก็ถือตัว แต่พอได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันแล้วเขากลับพบว่าทั้งสี่คนนี้เป็นคนที่ดีมากกว่าที่เขาคิดเอาไว้ โดยเฉพาะกับวาตาราอิที่ดีกับเขามากเป็นพิเศษ ดีจนเขาอดสงสัยไม่ได้ว่าวาตาราอิมีจุดประสงค์อะไรกันแน่ถึงต้องทำแบบนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทำไมวาตาราอิถึงได้สนใจในตัวฮิโอกิขนาดนี้เลยก็ต้องไปฟังสปอยกันต่อได้ในเรื่องเลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปฟังสปอยกันก็เช่นเคยนะ อย่าลืมแวะกดไลค์และกด subscribe ทั้งของช่องนี้และช่อง I Do Series เลยนะ เรื่องราวทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นที่โรงเรียนม.ปลายคาซามิโนะ ตอนนี้ถึงช่วงเวลาที่ต้องออกไปทัศนศึกษาพอดี และคุณครูวางแผนเอาไว้ว่านักเรียนทุกคนจะต้องจับกลุ่มอยู่ด้วยกัน 3-5 คน สำหรับคนอื่นๆอาจจะดีใจที่ได้ออกไปเที่ยวกับเพื่อนๆ แต่ไม่ใช่กับฮิโอกิ เพราะตั้งแต่ขึ้นมาอยู่ม.ปลายปี 2 เขาก็ไม่มีเพื่อนสนิทเลยสักคน และจะให้เขามาจับกลุ่มไปทัศนศึกษาเนี่ยนะ ขอนอนตายอยู่ที่บ้านดีกว่า ยิ่งเห็นเพื่อนๆในห้องกระจายตัวไปจับกลุ่มกันอย่างง่ายดายแล้ว มันก็ยิ่งทำให้เขาร้อนรนเพราะไม่รู้ว่าจะไปเข้าหากลุ่มใครดี และในขณะที่ฮิโอกิกำลังจะกลุ้มใจตายอยู่นั้น จู่ๆฮอตตะเพื่อนสมัยม.ต้นก็เข้ามาทักว่านายมีกลุ่มอยู่หรือยัง ถ้ายังไม่มีก็มาอยู่กลุ่มเดียวกับฉันได้นะฮิโอกิได้ยินก็ถึงกับมึนตึบเพราะถึงแม้จะเป็นเพื่อนโรงเรียนม.ต้น แต่พวกเขาไม่เคยคุยกันมาก่อนเลยนะ แล้วจู่ๆมาตีสนิทชวนไปเข้ากลุ่มด้วยแบบนี้มันไม่แปลกหรือไง แต่ฮอตตะไม่ปล่อยให้ฮิโอกิคิดนาน ถามย้ำว่านายมีกลุ่มอยู่แล้วหรอถึงได้คิดนานแบบนี้ฮิโอกิก็ตอบไปตามตรงว่าฉันยังไม่มีฮอตตาก็มัดมือชก บอกว่าโอเค งั้นนายมาอยู่กลุ่มเดียวกับฉันเลยฮิโอกิสับสนไปหมดว่าทำไมต้องเป็นเขาด้วยเนี่ย แล้วยิ่งหันมาเห็นสมาชิกในกลุ่มก็แทบช็อก เพราะสี่คนนี้ก็คือหนุ่มฮอตประจำโรงเรียนเลยนี่ว่า แบบนี้เขาแย่แน่ๆ จะให้ไปอยู่กลางดงหนุ่มหล่อตัวท็อปได้ยังไง ในขณะที่ฮิโอกิกำลังตีกับตัวเองอยู่นั้นฮอตตาก็บอกกับเพื่อนๆว่าจะให้ฮิโอกิมาอยู่ในกลุ่มด้วยนะฮิโอกิได้ยินก็ตกใจรีบแย้งว่าฉันยังไม่ได้ตกลงเลยนะ แล้วดูสีหน้าของเพื่อนนายแต่ละคนสิดูไม่ต้อนรับฉันเลยสักนิด เพราะงั้นเรามาเคลียร์กันใหม่ดีกว่าไหม ฮอตตะตีมืนบอกว่าเพื่อนๆคนอื่นยอมรับแล้วนะฮิโอกิอยากกรี๊ดว่าตรงไหนกันฟ้าช่วยดูสีหน้าเพื่อนตัวเองก่อนโว้ยและก็ไม่มีใครฟังฮิโอกิเลยสักคนเพราะว่าตาราอิรีบหยิบกระดาษมาจดรายชื่อของเพื่อนลงไปเรียบร้อยฮิโอกิงัดความกล้าออกมาเข้าไปคุยกับเพื่อนที่กำลังจดชื่อว่านายคือวาตาราอิคุงใช่ไหมจะดีจริงๆหรอที่ให้ฉันเข้าไปอยู่กลุ่มเดียวกับพวกนายพอถูกฮิโอกิเรียกชื่อวาตาราอิก็ stun ไปเล็กน้อยพร้อมพูดไปเบาๆว่าฉันยินดีอีกอย่างเรียกฉันว่าวาตาราอิเฉยๆก็ได้นะทางฝั่งฮอตตาก็ได้โอกาสแนะนำเพื่อนอีก2คนให้ฮิโอกิได้รู้จักว่าคนหน้าตายิ้มแย้มนี้คือนากาซาโตะส่วนคนสีหน้าบึ้งตึงนี้ก็คือโมริซากิทุกคนยิ้มแย้มและให้การต้อนรับฮิโอกิเป็นอย่างดีด้วยความเกรงใจฮิโอกิเลยยอมตอบตกลงอยู่กลุ่มเดียวกับสี่จตุรเทพและหวังว่าทริปทัศนศึกษาในครั้งนี้จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะแล้วก็มาถึงวันไปทัศนศึกษาฮิโอกิเซ็งสุดๆเพราะมันหมายความว่าเขาจะต้องไปรวมกลุ่มกับสี่จตุรเทพแล้วนะสิระหว่างที่กำลังเซ็งๆอยู่นั้นก็ได้ยินเสียงเรียกจากสึจิทานิเพื่อนสนิทที่อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่ม.ต้นหลังจากได้อยู่กันคนละห้องก็ไม่ค่อยได้เมาท์มอยกันเท่าไหร่ฮิโอกิเลยอัปเดตให้ฟังว่าทัศนศึกษาในครั้งนี้เขาได้อยู่กลุ่มเดียวกับสี่จตุรเทพนะสึจิทานิถึงงงว่าคนจืดจางแบบเพื่อนเขาเนี่ยนะไปอยู่กลุ่มเดียวกับหนุ่มหล่อได้ไงวะเนี่ยฮิโอกิก็งงเหมือนกันเพราะเขาไม่เคยคุยด้วยเลยนะสึจิทานิบอกว่าเคยคุยแต่กับฮอตตะเพราะเป็นเพื่อนจากโรงเรียนม.ต้นอีกอย่างหมอนั่นก็เป็นคน friendly เข้าสังคมเก่งชวนใครคุยก็ได้ทั้งนั้นไม่เหมือนกับโมริซากินาโอยะที่ดูเป็นคนลึกลับเข้าถึงยากแต่นั่นก็เป็นเสน่ห์ดึงดูดให้สาวๆในโรงเรียนต่างหลงใหลเขากันทั้งนั้นคนต่อมาก็คือนากาซาโตะฮารุกิคนนี้เป็นสายน่ารักดูเป็นมิตรเข้าถึงง่ายให้ feel แบบไอดอลละมั้งแต่คนที่ฮอตที่สุดในกลุ่มก็คงหนีไม่พ้นวาตาราอิซึกาสะหนุ่มหล่อสุด perfect ที่แค่ดื่มน้ำก็เหมือนกำลังถ่ายโฆษณาอยู่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็หล่อเลิศไปหมดฮิโอกิเห็นด้วยอย่างยิ่งขนาดเขาเป็นผู้ชายยังมองว่าวาตาราอิหล่อเลยและไม่รู้ว่ามองนานเกินไปหรือเปล่าวาตาราอิถึงได้รู้สึกตัวจนจ้องกลับมามองตาแทบไม่กระพริบทำเอาฮิโอกิทำตัวไม่ถูกไม่รู้ว่าจะโบกมือทักทายดีหรือเปล่าและยังไม่ทันตั้งตัวจู่ๆวาตาราอิก็เดินตรงมาหาเขาซึ่งงั้นซึจิทานิตกใจรีบชิ่งหนีไปอย่างรวดเร็วทิ้งให้ฮิโอกิยืนมึนงงและทำอะไรไม่ถูกอย่างนั้นอยู่คนเดียวทางฝั่งวาตาราอิรีบเดินเข้ามาทักทายฮิโอกิอย่างสดใสฮิโอกิเองก็ทักทายกลับไปตามมารยาทและอดไม่ได้ที่จะเหลือบมองใบหน้าที่แสนหล่อเหลาของวาตาราอิวาตาราอิรีบถามว่าคนเมื่อกี้คือเพื่อนของนายเหรอฮิโอกิบอกว่าใช่เป็นเพื่อนสมัยม.ต้นอยู่ชมรมเดียวกันน่ะวาตาราอิอยากคุยต่อเลยถามว่าเมื่อคืนนอนหลับสบายดีไหมฮิโอกิตอบไปตามตรงว่าตื่นเต้นไปหน่อยเลยนอนไม่ค่อยหลับหลังจากนั้นทั้งคู่ก็เงียบกริบไม่รู้ว่าจะพูดอะไรต่อดีในจังหวะนั้นเองที่ฮอตตาตะโกนเรียกให้มารวมกลุ่มกันฮิโอกิกับวาตาราอิเลยรีบเดินไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆคนอื่นทั้ง3คนกล่าวทักทายอย่างเป็นมิตรฮอตตาถามวาตาราอิว่าจะแบ่งที่นั่งยังไงดีวาตาราอิถามว่าที่นั่งของพวกเราอยู่ตรงไหนหรอนากาซาโตะรีบกางแผนผังที่นั่งให้ดูว่าพวกเรานั่งอยู่ตรงสองแถวท้ายรถโมริซากิพอเห็นแผนผังก็โวยวายทันทีว่าฉันไม่นั่งตรงนี้เด็ดขาดฉันไม่อยากนั่งใกล้ผู้หญิงเข้าใจไหม นากาซาโตะรีบโวยกลับว่าฉันเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าให้นั่งเรียงกันที่เบาะหลัง5คนก็ไม่เชื่อฮอตตะไม่ยอมเพราะแบบนั้นเขาก็คุยกับเพื่อนคนอื่นไม่ได้ดิโมริซากิรีบด่าว่าทนเอาหน่อยดีวะงั้นนายก็ไปนั่งข้างผู้หญิงเลยไปฮิโอกิได้ยินสี่จตุรเทพเถียงกันเรื่องที่นั่งไม่หยุดก็งงว่าแค่นั่งข้างผู้หญิงมันจะอะไรกันนักหนาเลยตัดปัญหาด้วยการเสนอตัวว่าจะไปนั่งข้างผู้หญิงให้เองฮอตตะนากาซาโตะและโมริซากิดีใจมากที่ฮิโอกิอาสานั่งตรงนี้แต่วาตาราอิไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่บอกว่าจะนั่งข้างๆฮิโอกิก็แล้วกันฮิโอกิก็งงว่าทำไมต้องมาเจาะจงนั่งข้างเขาด้วยเนี่ย วาตาราอิรีบหันไปถามว่าฉันขอนั่งข้างนายได้ไหมฮิโอกิไม่อยากเสียมารยาทเลยบอกว่านั่งได้แต่ในใจลึกๆก็สงสัยว่าวาตาราอิจะมานั่งข้างเขาทำไมแล้วก็ถึงเวลาขึ้นรถบัสระหว่างที่กำลังเดินไปยังที่นั่งอยู่นั้นฮิโอกิรู้ได้เลยว่าสาวๆจะต้องไม่พอใจที่เขามานั่งขวางหนุ่มหล่อแน่ๆแล้วก็เป็นอย่างที่คิดไม่มีผิดเพราะสาวๆทำหน้าไม่สบอารมณ์สุดๆแต่ทำยังไงได้ล่ะเพราะเขาเองก็ลำบากใจที่จะนั่งตรงนี้เหมือนกันโว้ยและพอไม่อยากมีปัญหากับผู้หญิงเขาเลยขยับหนีมาด้านข้างแต่ดันมาเบียดกับวาตาราอิแทนฮิโอกิรีบขอโทษที่เผลอเบียดไปเมื่อกี้วาตาราอิไม่โกรธแถมบอกว่าถ้าเบียดมากจะพิงมาทางฉันก็ได้นะฮิโอกิรีบปฏิเสธทันทีใครมันจะไปกล้าพิงหนุ่มหล่อของโรงเรียนกันล่ะแค่ถูกผู้หญิงนั่งข้างๆเหม็นหน้าก็จะบ้าตายอยู่แล้วถ้าถูกผู้หญิงทั้งโรงเรียนลุมเขาคงได้ตายคาที่แน่ๆผ่านไปสักพักก็ถึงเวลาพักเบรก20 นาทีคุณครูบอกให้นักเรียนลงไปพักด้านล่างได้ชั่วคราวฮิโอกิที่นั่งเกร็งอยู่บนรถมานานเลยออกมายืดเส้นยืดสายสักหน่อยวาตาราอิเห็นก็เป็นห่วงเลยสั่งให้ฮอตตาบอกกับฮิโอกิไปว่าหลังขึ้นรถไปแล้วเปลี่ยนมานั่งด้านหน้าก็ได้เพราะเห็นนั่งตรงกลางคงลำบากฮิโอกิได้ยินก็แปลกใจเพราะไม่คิดว่าวาตาราอิจะใส่ใจเขามากขนาดนี้แต่ยังไม่ทันได้พูดอะไรกันต่อสาวๆที่เห็นสี่จตุรเทพก็กรี๊ดกราดกันใหญ่ฮิโอกิสงสัยถามว่าสาวๆรู้จักกับพวกนายหรอวาตาราอิบอกว่าไม่ใช่สาวๆพวกนี้น่าจะเป็น follower ของ IG ใครสักคนเนี่ยล่ะพอพูดถึงเรื่อง IG นากาซาโตะก็เล่าให้ฟังว่าใครในกลุ่มมียอด follower เยอะที่สุดฮิโอกิได้ยินก็ตกใจว่านี่พวกนายเป็นดารากันหรือเปล่าเนี่ยทำไมมียอด follower เยอะกันขนาดนี้เลยล่ะนากาซาโตะขำบอกว่าคนธรรมดาก็มียอด follower ประมาณนี้กันทั้งนั้นไม่ใช่หรอวาตาราอิได้โอกาสถามว่าฮิโอกินายมี account IG ชื่อว่าอะไรหรอฮิโอกิตอบอย่างใสซื่อว่าฉันไม่ได้เล่น IG จ้าสี่จตุรเทพอึ้งว่ายังมีคนไม่เล่น IG อยู่อีกเหรอเนี่ยฮิโอกิงงว่าจะตกใจอะไรขนาดนั้นเขาแค่ไม่ชอบเล่นเท่านั้นเองแล้วก็หมดเวลาพักเบรก20 นาทีฮิโอกิได้เปลี่ยนมานั่งด้านหน้าตามที่วาตาราอิแนะนำพอได้นั่งที่นั่งสบายๆก็เกิดอาการง่วงขึ้นมาวาตาราอิหวังดีบอกว่าถ้าง่วงก็นอนพักได้นะถ้าถึงเมื่อไหร่เดี๋ยวฉันจะปลุกเองฮิโอกิเกรงใจบอกว่าไม่ต้องหรอกเขาไม่ง่วงเลยสักนิดวาตาราอิแอบผิดหวังเพราะเขาอยากสนิทกับฮิโอกิให้มากกว่านี้แล้วก็ไม่รู้ว่าเผลอหลับไปตอนไหนเพราะกว่าจะรู้ตัวเขาก็เผลอนอนซบไหล่วาตาราอิหลับปุ๋ยอย่างสบายใจ พอรู้ตัวว่าตัวเองนอนซบไหล่วาตาราอิอยู่ก็รู้สึกผิดรีบบอกขอโทษวาตาราอิบอกว่าไม่เป็นอะไรแต่ฮิโอกิก็ยังรู้สึกผิดอยู่ดีที่คนแบบเขากล้าไปนอนซบไหล่หนุ่มฮอตได้ยังไงวาตาราอิย้ำว่าไม่เป็นอะไรจริงๆนะจากนั้นก็จ้องหน้าฮิโอกิไม่หยุดทำเอาฮิโอกิระแวงว่าจะมาจ้องหน้าเขาทำไมเนี่ยและก็ไม่ทันตั้งตัววาตาราอิเอื้อมมือไปลูบหัวอย่างแผ่วเบาพร้อมบอกว่านายผมยุ่งนะฉันช่วยจัดให้ฮิโอกิทำตัวไม่ถูกเพราะไม่เคยมีใครลูบหัวเขาแบบนี้มาก่อนแล้วก็มาถึงสถานที่ทัศนศึกษาที่แรกทุกคนสนุกสนานกับการมาเที่ยวในครั้งนี้มากตอนแรกฮิโอกิก็ไม่ค่อย enjoy สักเท่าไหร่แต่พอได้รับการดูแลเอาใจใส่จากสี่จตุรเทพทำให้เขารู้สึกสนุกไปโดยไม่รู้ตัวแต่ก็ enjoy ได้แค่แป๊บเดียวเพราะบังเอิญได้ยินสาวๆพูดถึงเรื่องของเขากับสี่หนุ่มจตุรเทพว่าไม่ควรอยู่ด้วยกันคนธรรมดาแบบเขาไม่สมควรร่วมเฟรมถ่ายรูปกับหนุ่มฮอตของโรงเรียนมันเลยยิ่งตอกย้ำให้ฮิโอกิน้อยเนื้อต่ำใจว่าตัวเองไม่คู่ควรเป็นเพื่อนกับสี่คนนั้นเลยจริงๆนอกจากอารมณ์ที่ขุ่นมัวแล้วบรรยากาศยังไม่เป็นใจอีกเพราะฝนตกลงมาโหมกระหน่ำทำให้พวกเขาเดินกลับโรงแรมไม่ได้โชคดีที่ฮอตตาใช้ความ friendly ให้เป็นประโยชน์ยืมร่มมาจากคุณลุงคนหนึ่งแต่ร่มดันมีแค่2คันเท่านั้นฮิโอกิไม่อยากเป็นส่วนเกินอีกเลยอ้างว่าจะกลับไปพร้อมกับเพื่อนที่ชมรมวาตาราอิไม่อยากไปแต่กลัวทำให้ฮิโอกิรำคาญเลยยอมกลับไปพร้อมเพื่อนหลังสี่จตุรเทพกลับไปแล้วฮิโอกิก็มายืนดูสถานการณ์ด้านนอกว่าจะทำยังไงต่อไปดีพอเห็นสภาพอากาศแล้วฝนคงไม่ยอมหยุดตกง่ายๆเลยตัดสินใจว่าวิ่งตากฝนกลับไปก็แล้วกันแต่ยังไม่ทันได้วิ่งออกไปฝนดันตกใส่ตาจนทำให้คอนแทคเลนส์เลื่อนจนหลุดฮิโอกินึกขึ้นมาได้ว่าเอาแว่นสำรองมาด้วยแต่แว่นตาดันเก็บอยู่ในกระเป๋าเดินทางซะงั้นในขณะที่กำลังเซ็งๆอยู่นั้นจู่ๆก็ได้ยินเสียงคนเรียกชื่อพอคอนแทคเลนส์หลุดทำให้ฮิโอกิต้องเพ่งตาอยู่นานว่าเป็นใครและพอคนนั้นวิ่งเข้ามาใกล้ๆก็พบว่าเป็นวาตาราอินั่นเองฮิโอกิก็งงว่าวาตาราอิกลับมาที่นี่ทำไมวาตาราอิบอกว่าเป็นห่วงเลยกลับมาดูว่าแต่นายเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ยฮิโอกิบอกว่าคอนแทคเลนส์หลุดแต่ไม่เป็นอะไรมากหรอกแค่มองไม่ชัดนิดหน่อยวาตาราอิเลยอาสาจูงมือนำทางให้ฮิโอกิเองฮิโอกิสับสนว่านี่มันสถานการณ์อะไรกันวะเนี่ยรู้สึกได้ถึงสายตาของผู้คนที่มองมาไม่หยุดเลยหลังจากนั้นวาตาราอิก็พาฮิโอกิกลับมาถึงที่โรงแรมจนได้คุณครูประกาศว่าให้นักเรียนทุกคนไปรวมตัวกันที่ห้องจัดเลี้ยงในตอนนี้เพื่อนๆเป็นห่วงฮิโอกิว่าถ้าไม่มีแว่นจะไปที่ห้องจัดเลี้ยงได้ยังไงวาตาราอิอาสาไปถามคุณครูให้ว่าขอกลับไปที่ห้องพักเพื่อไปเอาแว่นได้ไหมฮิโอกิเกรงใจอยากขอไปเองแต่ไม่ทันเพราะวาตาราอิเดินไปไกลแล้วหลังไปคุยกับคุณครูว่าขอกลับไปเอาแว่นที่ห้องพักได้แล้ววาตาราอิอาสาจูงมือฮิโอกิกลับมาที่ห้องฮิโอกิรู้สึกผิดมากที่รบกวนวาตาราอิอยู่ตลอดทั้งวันเลย วาตาราอิทำด้วยความเต็มใจเพราะมันไม่ลำบากเลยสักนิดอีกอย่างเขาเองก็ ยังพูดไม่ทันจบประโยควาตาราอิก็หยุดพูดขึ้นมาดื้อๆทำเอาฮิโอกิสงสัยว่าวาตาราอิจะพูดอะไรกันแน่ประจวบเหมาะกับที่มาถึงที่หน้าห้องพักพอดีฮิโอกิกล่าวขอบคุณพร้อมกับรีบเดินเข้าไปหยิบแว่นในห้องแต่ถูกวาตาราอิจับมือเอาไว้แน่นไม่ยอมปล่อยฮิโอกิงงว่าทำไมวาตาราอิไม่ปล่อยมือเขาสักทีเนี่ยวาตาราอิอยากพูดบางอย่างออกไปแต่ต้องสะกดกั้นอารมณ์เอาไว้และตัดใจปล่อยมือฮิโอกิไปก่อนชั่วคราวพร้อมเตือนด้วยความเป็นห่วงว่าเดินดีๆนะอย่าสะดุดล้มฮิโอกิก็งงว่าวาตาราอิเป็นห่วงอะไรขนาดนั้นเขาไม่ใช่เด็ก3 ขวบซะหน่อยพอแยกจากวาตาราอิมาแล้วก็รีบมาหาแว่นที่กระเป๋าเดินทางหลังจากหาแว่นเจอแล้วก็หยิบมาใส่และรีบลุกออกไปเพราะไม่อยากให้วาตาราอิต้องรอนานและด้วยความไม่ระวังฮิโอกิเผลอสะดุดที่ขอบโต๊ะจนเขาล้มทับวาตาราอิไปเต็มๆฮิโอกิทั้งอายทั้งรู้สึกผิดวันนี้เขาทำเรื่องแย่ๆใส่วาตาราอิตลอดเลยเขาอยากขอโทษที่ทำให้วาตาราอิต้องเดือดร้อนวาตาราอิไม่โกรธกลับเป็นห่วงมากกว่าถามว่านายเป็นอะไรไหมฮิโอกิตั้งสติได้ก็รีบบอกว่าไม่เป็นอะไรและรีบลุกออกไปจากตัววาตาราอิอย่างรวดเร็ววาตาราอิแซวว่าฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าให้นายระวังอย่าสะดุดล้มฮิโอกิก็ปานใจว่าทำไมวาตาราอิไม่โกรธเขาเลยสักนิดแถมกลับดูเป็นห่วงเขามากกว่าซะงั้นนี่มันความรู้สึกอะไรกันแน่วันนี้อย่าบอกนะว่ามันคือสิ่งนั้นฮิโอกิเข้าใจผิดเต็มๆคิดว่าถูกวาตาราอิหมายหัวเขารู้สึกกลัวมากเลยหลุดปากบอกออกไปว่าจะยอมทำตามทุกอย่างขอแค่ยกโทษให้เขาก็พอเสนอมาให้เองแบบนี้ก็หวานเลยสิครับวาตาราอิรีบตอบรับข้อเสนอของฮิโอกิในทันทีฮิโอกิก็เพิ่งนึกออกว่าเผลอพูดอะไรไม่เข้าท่าออกไปซะแล้วเลยรีบวิ่งมาขอยกเลิกคำพูดเมื่อกี้ทั้งหมดแต่วาตาราอิไม่ยอมให้ยกเลิกทำเอาฮิโอกิคิดหนักว่าวาตาราอิจะขอให้เขาทำอะไรวันนี้วาตาราอิตอบแบบกำกวมว่ายังไม่รู้แต่จะคิดให้ออกก่อนที่จะจบทริปทัศนศึกษานี้แล้วกันฮิโอกิรู้สึกหนาวสันหลังเหมือนเขาไปกระตุกหนวดเสือเข้าซะแล้วอะไรกันวันนี้แค่มาทัศนศึกษาวันแรกก็เหมือนเรื่องมันจะบานปลายไปกันใหญ่แล้วนะเนี่ยหลังจากนั้นก็ถึงเวลาพักผ่อนฮิโอกิมารวมตัวกับเพื่อนๆคนอื่นแก๊งสี่จตุรเทพต่างจ้องมองหน้าฮิโอกิกันยกใหญ่ทำเอาฮิโอกิงงว่ามีอะไรติดหน้าเขาหรือเปล่าถึงได้จ้องกันนักฮอตตาบอกว่าพอฮิโอกิใส่แว่นแล้วหน้าตาดูเปลี่ยนไปนะนากาซาโตะเห็นด้วยบอกว่าน่ารักขึ้นมากๆเลยขนาดคนเคร่งขรึมแบบโมริซาวะยังคิดตรงกันว่าฮิโอกิใส่แว่นแล้วน่ารักขึ้นมากๆฮิโอกิไม่เชื่อคิดว่าคงพูดรักษาน้ำใจเขาไปอย่างนั้นล่ะแต่วาตาราอิยืนยันว่าฮิโอกิเวอร์ชั่นใส่แว่นแล้วน่ารักขึ้นมากจริงๆนะฮิโอกิอึ้งที่คนเบ้าหน้าฟ้าประทานแบบวาตาราอิเนี่ยนะมาชมเขาวาตาราอิกลัวว่าฮิโอกิไม่เชื่อเลยเดินเข้าไปพูดใกล้ๆว่านายน่ารักมากจริงๆนะบรรยากาศกำลังฟินๆแต่ถูกนากาซาโตะพูดขัดขึ้นมาว่าขอโทษนะที่ขัดจังหวะพวกนายต่อกันพอดีว่าตอนนี้มาถึงเวลาอาบน้ำแล้วนะวาตาราอิเขินมากเลยเปลี่ยนเรื่องคุยถามว่าถ้านายถอดแว่นตอนอาบน้ำจะไม่เป็นอะไรจริงๆหรอ ฮิโอกิคิดในแง่ดีว่าแค่ไปอาบน้ำแป๊บเดียวคงไม่เป็นอะไรมากหรอกมั้ง หลังจากนั้นพวกเขาทั้ง 5 คนก็เตรียมตัวไปอาบน้ำแต่บังเอิญมาเจอกับซูจิทานิที่ออกมาจากห้องอาบน้ำพอดีฮิโอกิเลยบอกให้สี่จตุรเทพเข้าไปอาบน้ำก่อนได้เลยพอเห็นไม่มีใครอยู่แล้วซูจิทานิก็แซวเพื่อนเรื่องที่มีคนเห็นว่าวาตาราอิจับมือกับฮิโอกิแถมยังได้ร่วมเฟรมถ่ายรูปกับหนุ่มหล่อประจำโรงเรียนด้วยแบบนี้เพื่อนของเขาคงกลายเป็นหนุ่มฮอตไปแล้วละมั้งฮิโอกิพยายามอธิบายว่ามันไม่ใช่แบบนั้นเว้ยซูจิทานิอยากแกล้งเพื่อนเลยทำเป็นอุดหูไม่อยากฟังฮิโอกิหมั่นไส้อยากตีไอ้เพื่อนบ้านี่สักป้าบทางด้านวาตาราอิที่ยืนแอบมองอยู่พอเห็นฮิโอกิหยอกล้อกับซูจิทานิอย่างสนุกสนานเขาก็รู้สึกอิจฉามากๆเพราะเขาเองก็อยากสนิทกับฮิโอกิแบบนี้บ้างเหมือนกันหลังคุยกับซูจิทานิเสร็จแล้วฮิโอกิก็มาเตรียมตัวอาบน้ำวาตาราอิเห็นฮิโอกิคุยกับเพื่อนอย่างสนุกสนานเลยอยากรู้ว่าเมื่อกี้คุยเรื่องอะไรกันหรอฮิโอกิตอบไปแบบปัดๆว่าไม่ใช่เรื่องใหญ่อะไรหรอกวาตาราอิไม่กล้าซักไซต่อเพราะกลัวทำให้ฮิโอกิรำคาญแต่ก็เป็นห่วงกลัวว่าฮิโอกิจะเดินไม่สะดวกเลยอาสาจะจูงมือพาเข้าไปอาบน้ำฮิโอกิปฏิเสธทันทีว่าไม่เป็นไรเขาเดินไปเองได้สบายมากวาตาราอิก็ไม่เซาซีต่อแค่กำชับว่าอย่าหกล้มอีกก็แล้วกันหลังเตรียมตัวอาบน้ำเสร็จเรียบร้อยแล้วฮิโอกิค่อยๆคำทางหาที่นั่งทำความสะอาดตัวก่อนลงบ่อพอหาที่นั่งได้แล้วก็เตรียมตัวเปิดฝักบัวอาบน้ำแต่พอมองเห็นไม่ชัดเลยเผลอไปเปิดด้านน้ำเย็นทำเอาฮิโอกิกรีดกราดยกใหญ่และร้องให้เพื่อนช่วยปิดน้ำให้เขาหน่อยวาตาลาอิที่นั่งอยู่ด้านข้างก็รีบมาปิดน้ำให้ฮิโอกิที่ตั้งสติได้แล้วก็หันมาขอบคุณที่ปิดน้ำให้เขาเมื่อกี้นี้วาตาลาอิกำชับบอกว่าถ้าล้างตัวเสร็จแล้วให้รอเขาแป๊บหนึ่งนะถ้าสะดุดล้มไปอีกจะบาดเจ็บเอาได้ฮิโอกิก็ปฏิบัติตามคำสั่งรอลงอ่างอาบน้ำพร้อมกับวาตาราอิโมริซากิกับนากาซาโตะเห็นเพื่อนดูแลเอาใจใส่ฮิโอกิก็แปลกใจเพราะเขาไม่เคยเห็นเพื่อนดูแลใครดีขนาดนี้มาก่อนส่วนฮิโอกิก็ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยสักอย่างนั่งแช่ตัวในบ่ออาบน้ำอย่างสบายใจนากาซาโตะเห็นก็อดแซวไม่ได้ว่าสองคนนี้ดูสนิทกันจังเลยเนาะว่าปะโมริซากิขำเพราะสองคนนี้ดูเหมือนเด็กอนุบาลกันมากกว่าด้านฮอตตาสงสัยว่าสายตาฮิโอกิแย่ขนาดนี้ตอนไปสระว่ายน้ำทำยังไงล่ะเนี่ยฮิโอกิบอกว่าไม่ได้ไปมานานแล้วอีกอย่างตอนม.ต้นสายตาเขาก็ดีกว่านี้ด้วยนากาซาโตะบอกว่าที่โรงเรียนไม่มีสระว่ายน้ำนี่แล้วถ้านายไปทะเลล่ะจะทำยังไงฮิโอกิบอกว่าตอนไปเที่ยวทะเลไม่ได้เล่นน้ำก็เลยไม่เป็นอะไรพอพูดถึงทะเลฮอตตาก็อยากไปเที่ยวบ้างจังโมริซากิเสนอว่าใกล้ปิดเทอมฤดูร้อนแล้วพวกเราไปเที่ยวทะเลด้วยกันดีไหมล่ะเพื่อนๆคนอื่นเห็นด้วยว่าต้องไปเที่ยวให้ได้เลยวาตาลาอิออกปากชวนฮิโอกิว่าถ้าไปเที่ยวทะเลนายต้องเอาดอกไม้ไฟไปด้วยนะฮิโอกิก็รับปากไปแบบงงๆเพราะไม่นึกว่าจะชวนเขาไปเที่ยวทะเลด้วยหลังอาบน้ำเสร็จก็ถึงเวลาเข้านอนแต่ฮิโอกิต้องตื่นขึ้นมาเพราะถูกนากาซาโตะปลุกบอกว่ามีเรื่องจะคุยด้วยไหนๆก็มาทัศนศึกษากันแล้วพวกเราต้องคุยกันเรื่องความรักสิถึงจะถูกต้องพอฮอตตะได้ยินก็ขอเข้าร่วมวงด้วยอีกคนส่วนโมริซากิเองก็สนใจเพราะเขาอยากรู้เรื่องความรักของฮิโอกิมากๆฮิโอกิงงว่ามันเกี่ยวอะไรกับตัวเนี่ยนากาซาโตะได้โอกาสจี้ถามว่าฮิโอกินายมีแฟนไหม ทางด้านวาตาราอิก็แอบลุ้นคำตอบอยู่เงียบๆคนเดียวฮิโอกิตอบแบบเซ็งๆว่าตอนนี้ฉันยังไม่มีหรอกฮอตตาสงสัยเพราะตอนม.ต้นได้ยินมาว่าฮิโอกิสนิทกับผู้หญิงคนหนึ่งมากๆเห็นทีไรก็อยู่ด้วยกันตลอดนึกว่าเป็นแฟนกันซะอีกฮิโอกิปฏิเสธทันทีว่าไม่ใช่ทุกอย่างเป็นเรื่องเข้าใจผิดเขาแค่ให้คำปรึกษากับเพื่อนเท่านั้นแต่คนอื่นคิดกันไปเองนากาซาโตะผิดหวังสุดๆคิดว่าจะได้ฟังเรื่องราวความรักของฮิโอกิสักหน่อยฮิโอกิก็เซ็งเหมือนกันแต่มันไม่มีจะให้ทำยังไงล่ะเว้ยฮอตตาประกาศอิสรภาพว่าทุกคนในห้องนี้ต่างก็โสดกันหมดสินะฮิโอกิไม่เชื่อเพราะสี่จตุรเทพฮอตขนาดนี้จะไม่มีแฟนกันได้ยังไงฮอตตากับนากาซาโตะบอกว่าเพิ่งเลิกกับแฟนมาพวกเขาเลยไม่อยากคิดเรื่องมีความรักสักเท่าไหร่โดยเฉพาะนากาซาโตะหมอนี่คบกับเพื่อนวัยเด็กที่รู้จักกันมานานแต่กลับถูกติวเตอร์สอบเข้ามหาวิทยาลัยแย่งไปหน้าตาเฉยฮิโอกิได้ฟังก็อึ้งเพราะเรื่องมันหนักมากกว่าที่เขาคิดเอาไว้นะเนี่ยและยังไม่จบแค่นั้นเพราะความรักของโมริซากิก็แย่ไม่ต่างกันแฟนเก่าของหมอนี่ยึดติดจนน่ากลัวมาจนถึงตอนนี้เขายังไม่อยากนึกถึงมันเลยด้วยซ้ำแต่ต้องหยุดเล่ากันไปก่อนชั่วคราวเพราะคุณครูมาตรวจให้นักเรียนเข้านอนฮิโอกิได้แต่แอบคิดว่าการเป็นคนหล่อมันก็มีเรื่องให้ลำบากใจเหมือนกันสินะแต่ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าการมาทัศนศึกษามันเกี่ยวกับเรื่องความรักยังไงวะเนี่ยหลังมั่นใจว่าคุณครูกลับไปแล้วนากาซาโตะก็กลับมาเล่าต่อว่าคนที่หนักที่สุดก็คือวาตาราอิวาตาราอิรีบปฏิเสธว่าฉันไม่มีสักหน่อยฮอตตาบอกว่าไม่ใช่แฟนเก่าของนายแต่เป็นตัวของนายเองต่างหากนากาซาโตะพูดเสริมว่าวาตาราอิเป็นพวกคลั่งรักแถมยังขี้หึงมากๆด้วยถ้าได้ชอบใครแล้วจะทุ่มเทแบบเกินเบอร์มากวาตาราอิงงว่าแบบนั้นมันไม่ดีตรงไหนรักแฟนมากมันก็ดีไม่ใช่หรอฮอตตารีบแย้งว่าแฟนเก่าของนายเคยบอกว่าทำแบบนั้นมันน่ากลัวนะนากาซาโตะเห็นด้วยเพราะเคยได้ยินแฟนเก่ามาเล่าให้ฟังว่าวาตาราอิเป็นคนที่ชอบทำให้เข้าใจผิดแบบไม่มีเหตุผลวาตาราอิไม่พอใจบอกว่าเลิกทำเหมือนรีวิวสินค้าได้แล้วอย่าพูดอะไรแปลกๆให้ฮิโอกิเข้าใจฉันผิดสิฮิโอกิงงว่าจะกลัวไปทำไมเพราะเขาไม่ได้ใส่ใจเรื่องความรักของวาตาราอิเลยสักนิดนากาซาโตะอยากแกล้งเพื่อนต่อเลยแอบเมาท์มอยกับฮอตตาไม่หยุดทำเอาวาตาราอิทนไม่ไหวปาหมอนใส่ไปหนึ่งป้าบจากนั้นก็เกิดสงครามหมอนขึ้นมาฮิโอกิก็เข้าร่วมด้วยแบบงงๆแต่เล่นไปเล่นมามันก็สนุกมากกว่าที่คิดนะเนี่ยแล้วก็มาถึงวันทัศนศึกษาวันที่2สี่หนุ่มจตุรเทพที่ตื่นขึ้นมาก่อนก็นั่งเมาท์มอยดูพระอาทิตย์ขึ้นยามเช้าด้วยกันฮิโอกิได้ยินสี่หนุ่มพูดถึงพระอาทิตย์ขึ้นก็นึกว่าพูดถึงตัวเองเขาเลยรีบลุกขึ้นมาด้วยอาการเขินอายวาตาราอิเห็นก็เลยเข้ามาดูด้วยความเป็นห่วงถามว่านายไม่สบายหรือเปล่าฮิโอกิพูดอย่างเขินๆว่าพระอาทิตย์ขึ้นที่พวกนายพูดถึงเมื่อกี้มันเป็นชื่อของฉันนะฮอตตาค่อยๆคุ้นคิดว่าเมื่อกี้เผลอพูดอะไรไม่ดีออกไปหรือเปล่าและก็นึกขึ้นมาได้ว่าคำว่าอาซาฮิที่หมายถึงพระอาทิตย์ขึ้นมันคือชื่อของฮิโอกินี้ว่าพอชื่อเต็มๆของฮิโอกิก็คือฮิโอกิอาซาฮินั่นเองฮิโอกิรู้สึกอายมากเพราะเข้าใจผิดคิดว่าเพื่อนๆพูดถึงตัวเองวาตาราอิเห็นท่าทางเขินอายของฮิโอกิก็ชมว่าน่ารักไม่หยุดถึงขนาดเข้าไปกอดให้หายหมั่นเคี้ยวเลยด้วยซ้ำฮิโอกิโล่งใจพอนึกว่าเพื่อนๆจะมองว่าเขาแปลกเสียอีกฮอตตาก็โล่งใจเหมือนกันนึกว่าตัวเองเผลอทำอะไรไม่ดีใส่ฮิโอกิไป นากาซาโตะเห็นบรรยากาศยามเช้ากำลังดีเลยชวนให้เพื่อนทุกคนมาถ่ายรูปด้วยกันฮิโอกิเลยได้ตื่นขึ้นมารับยามเช้าด้วยความสดใสพร้อมกับสี่หนุ่มหล่อที่ดูแลเขาเป็นอย่างดีแล้วก็ถึงเวลาออกไปทัศนศึกษาโปรแกรมในวันนี้ก็คือจับกลุ่มชายหญิงให้ไปเที่ยวสวนสนุกด้วยกันสี่หนุ่มพอรู้ว่าต้องรวมกลุ่มกับผู้หญิงก็หน้าบูดเป็นตูดกันทุกคนคุณครูกำชับว่าวันนี้ทุกคนต้องรวมกลุ่มอยู่ด้วยกันห้ามแยกจากกันเด็ดขาดไม่งั้นจะถูกลงโทษฮิโอกิเห็นอาการของสี่หนุ่มก็ไม่เข้าใจว่าแค่รวมกลุ่มกับผู้หญิงมันยากขนาดนั้นเลยเหรอแต่ก็พอเดาได้ว่าจะรู้สึกไม่ดีเพราะฟังจากเรื่องราวความรักมาเมื่อคืนนี้ก็คงเข็ดกับผู้หญิงไปอีกนานนากาซาโตะเซ็งออกความคิดว่าพวกเราหนีกันไปเลยดีไหมโมริซากิปิ๊งไอเดียว่าพวกเราไม่ต้องอยู่ด้วยกันตลอดก็ได้นี่อีกอย่างคุณครูก็ไม่ได้จับตาดูตลอดเวลาด้วยพวกเราก็แค่แยกกันไปเที่ยวแล้วค่อยกลับมารวมตัวกันก็ได้เพื่อนๆคนอื่นเห็นด้วยคิดว่าวิธีนี้แหละแจ่มที่สุดพอมาถึงที่สวนสนุกสี่หนุ่มรีบบอกแผนกับสาวๆว่าจะขอแยกไปเที่ยวกันส่วนตัวแล้วค่อยกลับมารวมตัวกันใหม่ก่อนกลับแต่สาวๆไม่ยอมเพราะเป็นกฎที่คุณครูบอกเอาไว้ว่าห้ามแยกกลุ่มกันเด็ดขาดรุ่นพี่ปีที่แล้วฝ่าฝืนกฎถึงขั้นถูกพักการเรียนเลยนะสุดท้ายหนุ่มๆก็ต้องจำใจไปรวมกลุ่มกับสาวๆอย่างช่วยไม่ได้ฮิโอกิมองตามไปแบบปงๆเพราะคิดเอาไว้แล้วว่าสี่หนุ่มจะต้องทนแรงกดดันจากผู้หญิงไม่ได้แน่นอนหลังจากเข้ามาในสวนสนุกแล้วทุกคนมาเลือกคาดผมหูสัตว์ด้วยกันอย่างสนุกสนานฮิโอกิสบายใจขึ้นที่สี่หนุ่มดู enjoy กว่าที่คิดเอาไว้วาตาราอิไม่สนใจรอบข้างเลือกที่คาดผมหูหมีให้กับฮิโอกิพร้อมกับชมว่าน่ารักอย่างนู้นอย่างนี้ทำเอาสาวๆอิจฉาที่หนุ่มๆสนใจแต่ฮิโอกิคนเดียววาตาราอิไม่สนใจเลือกคาดผมมาใส่คู่กับฮิโอกิหน้าตาเฉยทำเหมือนกับสาวๆไม่มีตัวตนไปเลยฮิโอกิเองก็รู้สึกสนุกขึ้นมานิดๆเพราะวาตาราอิดูแลเอาใจใส่เขาดีมากๆหลังเลือกคาดผมเสร็จแล้วทุกคนก็มาเล่นเครื่องเล่นด้วยกันต่อวาตาราอิตะโกนเรียกให้ฮิโอกิมานั่งคู่กับตัวเองทันทีสาวๆแห้วแดงไปตามระเบียบเพราะวาตาราอิไม่เปิดโอกาสให้พวกเธอเข้าใกล้เลยสักนิดวาตาราอิเห็นฮิโอกินั่งเก่งๆเลยถามว่าเล่นอันนี้โอเคไหมฮิโอกิบอกว่าไม่เป็นไรอันนี้โอเคฉันเล่นได้แต่พวกรถไฟเหาะกับเครื่องเล่นผาดโผนฉันกลัวนิดหน่อยนะวาตาราอิเป็นห่วงบอกว่าถ้าไม่ไหวก็บอกฉันมาได้ตลอดเวลาเลยนะจากนั้นทั้งคู่ก็เล่นด้วยกันอย่างสนุกสนานจนฮิโอกินั้นลืมความกลัวไปจนหมดหลังเล่นกันมาสักพักฮิโอกิกับวาตาราอิก็มานั่งหาอะไรกินรองท้องสักหน่อยส่วนเพื่อนคนอื่นก็ไปเล่นเครื่องเล่นอย่างอื่นต่ออย่างสนุกสนานฮิโอกิที่หิวมากเลยรีบกินจนซอสมะเขือเทศเปื้อนมุมปากวาตาราอิหวังดีเลยหยิบทิชชู่มาเช็ดปากให้โดยมีสายตาของสาวๆจ้องมองดูด้วยความสงสัยสุดๆและพวกเธอก็ไม่ปล่อยให้สงสัยนานเพราะสาวๆหาจังหวะดึงตัวฮิโอกิมาถามตรงๆว่านายเป็นอะไรกับวาตาราอิคุงกันแน่ฮิโอกิก็งงว่าพูดแบบนี้หมายความว่ายังไงสาวๆจี้ถามฮิโอกิว่าอยู่ดีๆนายมาสนิทกับกลุ่มสี่จตุรเทพได้ยังไงทั้งๆที่ก่อนมาทัศนศึกษานายไม่เคยคุยกับพวกเขาเลยด้วยซ้ำหรือว่านายมีเรื่องอะไรกับกลุ่มสี่จตุรเทพนี้หรือเปล่าแล้วเมื่อวานนี้เห็นว่านายจับมือกับวาตาราอิด้วยนี่บอกหน่อยไม่ได้หรือไงว่าไปสนิทกับพวกเขาได้ยังไง ฮิโอกิตอบไม่ถูกเพราะเขาเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นแบบนี้ไปได้ยังไงสาวๆตือไม่เลิกพวกเธออย่าสนิทกับสี่จตุรเทพเหมือนกับฮิโอกิบ้างนอกจากวาตาราอิแล้วกับอีก3คนนายสนิทด้วยไหมแล้วโมริซากิคุงล่ะมีแฟนหรือยังนากาซาโตะคุงด้วยเขามีสเปคแบบไหนหรอบอกฉันมาหน่อยสิฮิโอกิถูกยิงคำถามรัวๆไม่หยุดก็ถึงกับไปไม่เป็นวาตาราอิเห็นสาวๆล้อมฮิโอกิอยู่ก็เป็นห่วงตะโกนถามว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าสาวๆตีเนียนกบเกลื่อนบอกว่าไม่มีอะไรหรอกจากนั้นก็รีบเดินหนีไปเพราะกลัววาตาราอิจะโกรธวาตาราอิถามย้ำว่าไม่มีอะไรจริงๆใช่ไหมฮิโอกิไม่อยากให้เรื่องราวบานปลายเลยบอกว่าไม่มีอะไรจริงๆหลังจากพักจนหายเหนื่อยแล้วทุกคนก็หาเครื่องเล่นอันต่อไปจนมาสะดุดกับซูเปอร์ไวกิ้งที่ต้องต่อแถวรอประมาณ30นาทีนากาซาโตะอยากเล่นแต่ติดที่ต้องยืนรอตั้งครึ่งชั่วโมงแน่วาตาราอิรู้ดีว่าฮิโอกิเล่นอันนี้ไม่ได้เลยถามย้ำว่านายอยู่คนเดียวได้ใช่ไหมฮิโอกิไม่อยากเป็นภาระของเพื่อนๆบอกว่าฉันอยู่คนเดียวชินแล้วไม่ต้องเป็นห่วงนะฮอตตารู้สึกผิดบอกว่าเล่นอันนี้เสร็จแล้วฉันจะพานายไปเล่นม้าหมุนนะวาตาราอิย้ำด้วยความเป็นห่วงว่าถ้ามีอะไรก็โทรติดต่อมาหาฉันได้เลยฮิโอกิรับปากว่าถ้ามีอะไรจะติดต่อไปหาขอให้เล่นให้สนุกนะหลังจากแยกกับฮิโอกิมาแล้วสี่หนุ่มก็มาต่อแถวรอเข้าเครื่องเล่นสาวๆเสนอว่าให้พวกเราทั้ง7คนมาเล่นด้วยกัน2รอบดีไหมวาตาราอิบอกว่าไม่ได้เพราะฮิโอกิรออยู่สาวๆแย้งว่าฮิโอกิเล่นอันนี้ไม่ได้นี่ถ้าให้รออีกหน่อยคงไม่เป็นไรหรอกมั้งฮอตตาเสนอว่างั้นเล่นอันที่ฮิโอกิเล่นด้วยได้ดีไหมสาวๆบอกว่าฮิโอกิอยู่คนเดียวจนชินแล้วตอนอยู่โรงเรียนก็เห็นอยู่คนเดียวเก่งจะตายแค่นี้คงไม่เป็นไรหรอกวาตาราอิไม่พอใจใครมันจะไปโอเคกับเรื่องแบบนี้กันนากาซาโตะเห็นบรรยากาศเริ่มตึงเครียดเลยพูดเบี่ยงประเด็นว่าทำแบบนั้นไม่ได้หรอกนะเพราะถ้าปล่อยให้ฮิโอกิอยู่คนเดียวพวกเราก็ผิดกฎที่คุณครูบอกเอาไว้นะสิสาวๆจุกจนพูดไม่ออกเพราะคำพูดที่เคยพูดเอาไว้ย้อนกลับเข้าตัวหมดโมริซากิตัดบทว่าถ้าพวกเธอไม่ชอบขนาดนั้นก็แยกกันไปเล่นเฉพาะผู้หญิงเลยดิสาวๆอึ้งไม่กล้าพูดอะไรออกไปอีกวาตาราอิย้ำว่าหลังจากเล่นอันนี้เสร็จแล้วฉันจะไม่ไปไหนถ้าไม่มีฮิโอกิอยู่ด้วยสาวๆทนไม่ไหวอยากรู้ว่าทำไมสี่หนุ่มถึงดีกับฮิโอกิมากขนาดนี้ทั้งๆที่ตาก่อนไม่เห็นสนิทกันเลยโดยเฉพาะวาตาราอิคุงนายดีกับฮิโอกิมากเป็นพิเศษฉันอยากรู้ว่านายชอบอะไรในตัวของฮิโอกิกันแน่วาตาราอิ stun ไปเล็กน้อยเพราะนึกไม่ถึงว่าสาวๆจะกล้าถามแบบนี้ด้านฮิโอกิระหว่างรอเพื่อนๆไปเล่นซูเปอร์ไวกิ้งเขาก็มานั่งหงอยเหงาอยู่คนเดียวพร้อมกับนึกถึงคำพูดของสาวๆที่ถามเรื่องของเขากับวาตาราอิตัวเขาเองก็สงสัยเหมือนกันว่าทำไมตั้งแต่ได้คุยกันวาตาราอิถึงได้คอยดูแลเอาใจใส่เขามาตลอดเขาเองก็อยากรู้ว่าวาตาราอิชอบอะไรในตัวของเขากันแน่คิดไปคิดมาก็ได้เวลากลับไปที่จุดนัดพบกับเพื่อนพอดีแต่จู่ๆกลับมีเด็กผู้ชายคนหนึ่งมาดึงเสื้อของเขาเอาไว้เด็กคนนี้จ้องมองเขาอย่างน่าสงสารฮิโอกิงงว่ามาจากไหนกันวะเนี่ยทางฝั่งของสี่หนุ่มกับสาวๆหลังจากเล่นเครื่องเล่นกันเสร็จแล้วเขากลับพบว่าฮิโอกิยังไม่มาที่จุดนัดพบโมริซากิเลยรีบโทรหาในทันทีแต่กลับไม่มีใครรับสายมันก็ยิ่งทำให้วาตาราอิเป็นห่วงกลัวว่าฮิโอกิจะเป็นอะไรไป นากาซาโตะกลัวว่าฮิโอกิจะหลงทางแล้วหรือเปล่าเนี่ย วาตาราอิร้อนรนทนไม่ไหวโทรหาฮิโอกิอีกรอบ แต่ก็ไม่มีใครรับสายเหมือนเดิม มันก็ยิ่งทำให้วาตาราอิร้อนรนเข้าไปใหญ่ ซึ่งในขณะเดียวกันนั้นฮิโอกิกำลังอุ้มเจ้าหนูเดินตามหาครอบครัวให้วุ่นไปหมด จนเขาไม่มีเวลาไปรับสายของใครทั้งนั้น ถ้าอยากรู้ว่าวาตาราอิจะตามหาฮิโอกิเจอเป็นคนแรกหรือเปล่า ต้องไปติดตามได้ในตอนต่อไปนะคะเพื่อนๆ